ถ้าพูดถึงกิจกรรมภายในเกม Ts online mobile ทุกคนนึกถึงกิจกรรมอะไรเป็นกิจกรรมแรกครับ ผมเชื่อว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า กิจกรรมไต่หอนกยูงยังไงล่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า วิวัฒนาการของตัวละครและขุนพล มันถูกพัฒนาให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ สำหรับผู้เล่น มันก็คือการจุติสาม และสำหรับขุนพล มันก็คือ skill อาวุธ เพราะเหตุนี้แหละ จึงทำให้กิจกรรมภายในเกมต่างๆ มันดู drop ลงไป เมื่อผู้เล่นสามารถกด เอ ไอ ได้จนจบเกม นั่นแสดงให้เห็นว่า ความตื่นเต้น ความท้าทายภายในเกมกำลังจะหมดไป ด้วยเหตุนี้ ทางผู้พัฒนาเกมจึงได้คิดค้นกิจกรรมใหม่ขึ้นมา ซึ่งเรียกว่า กิจกรรมหอคอยนรก สวัสดีชาว Ts Mobile ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผม Bus Station เช่นเคย แล้ววันนี้ผมก็มีรายละเอียดกิจกรรมใหม่นะมาฝากทุกๆคนกันนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ไต้หวันให้ชื่อกิจกรรมว่าหอคอยนรกนะครับ ซึ่งจะเป็นความท้าทายครั้งใหม่เลยนะครับ ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน แล้วทางไต้หวันจั่วหัวมาเลยนะว่า คุณคิดว่าคุณเก่งใช่ไหม ไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้ใช่ไหมบนโลก ts แล้วคุณก็ยังบ่นอีกว่ามันหมดความท้าทายแล้ว ไม่รู้จะเล่นไปทำไม ผมขอบอกคุณเลยว่า กิจกรรมหอคอยนรก จะเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับฝังศพคุณ เออ ดูทางไต้หวันเคลมมานะครับ แล้วเขายังบอกอีกว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ปลดล็อกความท้าทายครั้งใหม่ ที่แตกต่างจากกิจกรรมที่ผ่านมาทั้งหมด และยังเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ สาม ปี Ts online mobile แน่นอนว่ามันต้องไม่ธรรมดานะทุกคนครบรอบ สาม ปีอ่ะ นี่เราเล่นมาถึง สาม ปีแล้วเหรอ น่าจะครบรอบ สาม ปีเนี่ยตอน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิงหา ใกล้แล้วนะ แสดงว่ากิจกรรมนี้น่าจะมาช่วงสิงหาไม่ก็กันยานะครับ เตรียมตัวไว้ได้เลย ครบรอบ สาม ปี ts มาแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้เขาให้รายละเอียดคร่าวๆของกิจกรรมมานะครับว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้องไต่หอคอยนะครับไปทีละชั้น ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยจะมีเงื่อนไขต่างๆกำหนดอยู่ และผู้เล่นยังจะต้องเจอกับสถานะต่างๆอีกมากมายนะครับ เช่น สถานะพิษ อาจจะคล้ายๆสงครามร้อยวันด่าน สามสิบแปดถึงสี่สิบ ที่มีอัญเชิญมืดแล้วก็ติดพิษนะครับ แต่อาจจะโหดกว่านั้นก็ได้นะทุกคน เพราะเขาเคลมว่า คุณคิดว่าคุณเก่งใช่ไหม ไม่มีอะไร ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ใช่ไหมในโลก ts เดี๋ยวคุณเจอ เดี๋ยวคุณเจอ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วยังมีสถานะเผาไหม้อีก สถานะมึนนะครับ หรือแม้แต่สถานะใหม่ๆอย่าง สถานะลดพลังโจมตี ลดพลังปัญญา และลดพลังป้องกัน นั่นแปลว่าเมื่อเรากระโดดเข้าไปในด่านปุ๊บ ถ้าหอคอยชั้นนั้นมีเงื่อนไขปรากฏอยู่นะครับ ว่าลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ แปลว่าเราจะตีม่อนแทบไม่เข้าเลยนะครับทุกคน บอกเลยว่าคุณได้ร้องโอดครวญแน่ถ้าเจอกิจกรรมนี้นะครับ เขาต้องมาแบบโหดมากแน่ๆนะ แล้วก็ทางไต้หวันยังให้รายละเอียดมาอีกนะครับว่าสำหรับกิจกรรมหอคอยนรกนะครับ คาดว่าจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้ และมีรายละเอียดคร่าวๆต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ ผู้เล่นสามารถกดเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เมนูกิจกรรม อาจจะอยู่ที่ฟังก์ชันหยกเขียว หรือไม่ก็ฟังก์ชันที่เป็นดันเจียนรายวันนะ ต้องรอดูนะครับว่าจะอยู่ฟังก์ชันไหน แต่ผมคิดว่าอยู่ในหยกเขียวนั่นแหละกิจกรรมนะ กดเข้าร่วมที่หน้านั้นแหละ ข้อสองนะครับ หลังจากชนะการต่อสู้ ของรางวัลเนี่ยจะถูกส่งไปที่จดหมายของผู้เล่นทันที ก็พอเราจบด่านปุ๊บ เราก็รอรับของได้เลยนะครับ เป็นเรียลไทม์เลยนะ ไม่ต้องรอนะครับ ได้ทันที ข้อที่สามนะครับ ชั้นไหนที่เราผ่านแล้ว สามารถกดเข้าไปสู้ซ้ำได้อีกนะ แต่ว่าของรางวัลจะไม่เหมือนเดิม อย่างสมมุติว่าเราสู้หอคอยชั้นที่หนึ่ง อาจจะได้ใบเลือกอาวุธมาใช่ไหม ทีนี้พอผ่านชั้นที่หนึ่งไปแล้วเราอยากจะกดเล่นชั้นที่หนึ่งซ้ำอีก จะไม่ได้ใบเลือกอาวุธแล้วนะครับ จะเป็นของรางวัลอื่นแทน ยังไงก็ต้องรอติดตามนะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ หากผู้เล่นหรือขุนพลตายนะครับ จะไม่เสียค่าความซื่อสัตย์และค่าประสบการณ์ อันนี้โอเคเลยนะครับ คุณจะตายกี่รอบก็ได้นะครับ ไม่ต้องแฟร์ไม่ต้องแคร์ใดๆทั้งสิ้นนะ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้า กิจกรรมหอคอยนรกนะครับ จะแสดงชื่อผู้ที่เคลียร์ด่านได้เร็วที่สุด บนหน้ากิจกรรม นั่นแปลว่าถ้าใครเคลียร์หอคอยได้เร็วที่สุด ชื่อของเขาจะไปปรากฏบนหน้ากิจกรรมครับทุกคน เหมือนจารึกประวัติศาสตร์ไว้นะว่า อย่างเช่น ตัวละครบัตคุง เคลียร์ด่านจบภายในตุ๊ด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 ได้เป็นอันดับที่หนึ่งบุญแล้ว <laughs> แล้วก็นะครับหลังจากนั้น อาจจะมีการคัดเลือกบุคคลเหล่านั้นนะมาแข่งอีกรอบนะครับ คืออาจจะมีการ คัดคนที่ติดอันดับเนี่ย มา ลงแข่งหอคอยอีกรอบแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแข่งในรูปแบบไหนนะยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ สำหรับของรางวัลกิจกรรมนะครับมีเยอะแยะเลยแล้วก็เป็นของรางวัลที่เราได้ใช้แน่นอนนะครับอย่างเช่นปาโตเย่าแผนภูมิเจ็ดดาว อันนี้น่าจะเป็นขั้นสูงสุดเลยนะที่เขาจะแจกนะครับ แล้วนะครับ คาดว่าปาโตเย่าแผนภูมิเจ็ดดาวเนี่ยน่าจะมีขยายออกไปอีกในอนาคตนะครับไม่ตันอยู่แค่นี้แน่นอนนะเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับเตรียมทรัพยากรไว้ได้เลย แล้วก็มีใบซูมใบเลือกอาวุธขุนพลนะครับ หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่ใช้ในการตีระบบล้างหลอมเนี่ยก็มีมาให้เราเช่นกันนะของรางวัลนะ เราก็จะเป็นตาประจำต่างๆนะครับเช่นตาเทียนกล้วยตา อะไรอะต่างๆนานามากมายที่มีอยู่ภายในเกมนะครับเขาก็จะใส่ลงมาให้เราเป็นของรางวัลด้วยนะ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับสำหรับของรางวัล และนี่ก็คือรายละเอียดกิจกรรมคร่าวๆนะครับสำหรับหอคอยนรก ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นความท้าทายครั้งใหม่เลย และ ผู้เล่นเนี่ยไม่มีสิทธิ์กด เอ ไอ แน่นอนนะครับคุณเข้าไปคุณจะเจอแบบสถานะจนปวดหัว โอเคไว้เลยนะครับว่าคุณได้เจอแน่เจอดีแน่นอนนะครับคุณจะมา เอ ไอ ง้องแง้งนี่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เตรียมทีมของคุณไว้ให้พร้อมนะครับแล้วเจอกัน วันครบรอบสามปี Ts Mobile สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย